ที่แล้วเราก็พบกัน
นานๆจะได้เห็นออกงานอีเวนต์สักทีนะคะ ก็เลือกงานที่มีความหมายสำหรับตัวเองค่ะ ยู่ยี่ อลิสามาเป็นอีกเสียงที่ขอผนึกกำลัง เตรียมตัวร่วมงานนะคะ Thailand's Pride Celebration 2024 Pride for All ค่ะ ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่ 31 พฤษภาคมจนเข้าเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของผู้มีความหลากหลายทางเพศ นานๆเจอตัวนะคะ ก็อัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง อดีตนางแบบดังบอกว่าตอนนี้จะเรียกว่า comeback วงการบันเทิงเต็มตัวแล้วก็ว่าอย่างนั้นได้นะคะ เพราะมีทั้งงานละคร แล้วก็กำลังจะปล่อยงานเพลงด้วย แต่ยังคง balance กับงานส่วนตัวค่ะ
ก็เดี๋ยวยี่จะมีละครของพี่ชอตเนาะแล้วก็ นี่ก็เล่นโบ เล่น Crystal Singing Bowl ก็เป็นแบบ เป็น sound บำบัดเป็นเสียงบำบัดอยู่แล้วนะคะที่ขันรักษา ที่ปัญญามาร์เก็ตนะคะกับพี่ต๊อบแล้วก็อาจจะมี cover เพลง
cover เหรอครับอันนี้ cover จริงจังหรือลง
ก็อาจจะมี cover
channel ไหนหรือว่าเป็นแบบ
ก็จะเขาอาจน่าจะ cover จริงจังแล้วก็น่าจะแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายี่เพิ่งเซ็นกับ S1 ค่ะ
ที่มาร่วมเฉลิมฉลองความหลากหลายเป็นยังไงบ้างในมุมพี่ยู่ยี่เองรู้สึกยังไงบ้างที่ไทยเราแบบจะพยายามเป็น hub เรื่องความหลากหลายเนาะ
ยี่ว่าเราเป็นอยู่แล้วนะคะเราเป็นมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เป็นประเทศแบบแรก ๆ ที่แบบว่าแบบ ฟรีเรื่องนี้มาก แล้วก็มีสิทธิ ในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ แต่มันก็ยังมีอยู่อีกหลายอย่างที่ยังเข้าไม่ถึงอย่างที่พูดกันแบบว่าตามชนบทหรือว่าตามต่างจังหวัดหรือว่าหลาย ๆ มุมที่เขายังไม่ยอมรับอย่างเต็มที่เรื่องงานเรื่องอะไรนะคะแล้วก็รวมไปถึงของแบบ disability ของคน มันไม่ใช่ pride แค่แบบ segment เล็ก ๆ มันแบบมันกว้าง
ต้องทำอีกเยอะ
ต้องทำอีกเยอะแต่เราทำไปเรื่อย ๆ แล้วมันความแข็งแรงมันก็มากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ
อาจไม่ได้เห็นภาพหน้าจอนะคะ แต่ทางออนไลน์ค่ะ หลายคนยังคงติดตามชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของยู่ยี่
ฟังวันนี้แล้วเนี่ยรู้สึกมีความ
อลิสาอยู่ช่องทางตามชื่อเจ้าตัวเลยนะคะยู่ยี่ค่ะ
ผมว่าภูมิใจใน
YUYEE นะคะ ซึ่งงานเพลงก็อาจจะได้เห็นในช่องทางนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อย่างที่ พี่ลูกเกดบอกเนี่ยมันแค่ เริ่มต้น มันมีอีกหลาย